อยากให้ใครไหว้เราไหว้เขาก่อน อยากได้ยินคำสุนทรต้องอ่อนหวาน อยากได้รับความยิ่งใหญ่ไมตรีการ ต้องเจือจานช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเอ่ย เจริญธรรมท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่สถานลานบุญออนไลน์วัดเจดีย์ ตำบลคอนสาร อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ อาตมาภาพพระอาจารย์โตพินันโทผู้รวบรวมสาระธรรมดี ส่งถึงท่านผู้ชมทุกพื้นที่บนโลกออนไลน์ ด้วยมิตรภาพและไมตรี รวบรวมข้อคิดคติธรรมเชิงบูรณาการ ส่งถึงท่านผู้ชม เพื่อต่อเติมเสริมปัญญา พัฒนาจิตใจ เสนอเรื่องความสุขเล็กๆ ความสุขเป็นเป้าหมายสำคัญของชีวิตคนเรา ไม่ว่าเขาจะอยู่ในเพศ วัย ฐานะ ตำแหน่ง บทบาทอะไร เราทานข้าวก็หวังว่าจะได้ความสุขกับการอิ่มรับประทานอาหาร เราพักผ่อนนอนหลับก็หวังจะว่าจะมีความสุขนอนเต็มอิ่ม เราไปทำงานก็หวังว่าผลงานให้สำเร็จราบรื่นเรียบร้อย บรรลุวัตถุประสงค์ทำการค้า ก็หวังว่าจะได้กำไรกิจการเจริญรุ่งเรืองก็เป็นความสุข หมายความว่าทุกเป้าหมายก็หล่อหลอมไปที่เดียวกันก็คือความสุขนั่นเองท่านผู้ชม แต่วันนี้มีข้อคิดความสุขเล็กๆที่เราสามารถทำได้ด้วยตัวของเรา และก็ชวนคนที่เรารักทำได้เช่นเดียวกัน เราอย่ามองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆก็จะเป็นยาโอสถที่ดี เป็นกำลังใจที่ดี ให้เราอยู่อย่างมีความสุข 1. คิดดีต่อตนเองและผู้อื่น ความคิดเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิต ที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จ ความสุขความก้าวหน้าในทางที่ดี แต่ตรงกันข้าม ไอ้เจ้าความคิดนี่แหละท่านผู้ชม ที่เป็นจุดเริ่มต้น ให้คนเราก่อทุกข์สร้างโทษ สร้างปัญหานู่นนั่นนี่มากมาย ก็เพราะความคิดนี่เอง นั่นหมายถึงพอคิดไม่ดีแล้ว ก็นำไปสู่การพูด การตรึกตรอง การคาดการณ์หรือการกระทำสิ่งที่ผิดพลาด แน่นอน เมื่อต้นเหตุมันไม่ดี ผลก็ย่อมไม่ดีฉันใด วันนี้ความคิดที่ดีท่านผู้ชมทั้งหลาย คิดดีต่อตัวเอง ฉันดี คุณดี ฉันมีความรู้ ฉันมีความสามารถ ฉันมีฝีมือทำงาน ฉันสามารถปรับตัวเองอยู่กับร่วมกับคนอื่นได้ ให้คนอื่นไว้วางใจได้เชื่อถือได้ เคารพนับถือ อย่างนี้เป็นความคิดดีต่อตัวเอง เมื่อเราคิดดีต่อตัวเอง เราก็ต้องมาพัฒนาตัวเรา พัฒนาร่างกายให้แข็งแรง ให้มีสุขภาพกายที่ดีงาม พัฒนาจิตใจให้มีสุขภาพจิตที่ดี ปรับตัวเองได้ยอมรับความเป็นจริง และก็ไม่สร้างกฎระเบียบกติกา ขึ้นมาบีบบังคับชีวิต หรือบงการชีวิตคนโน้นคนนี้ให้เป็นอย่างที่เราคิดทุกเรื่องทุกรายการ ไม่ใช่ละ มันคิดดีต่อตัวเอง คือไม่เบียดเบียนตัวเองไม่ทำร้ายตัวเอง สำคัญเราก็ไม่เบียดเบียนคนอื่นไม่ดูถูกคนอื่นไม่เอาเปรียบคนอื่นไม่กลั่นแกล้ง ไม่นินทาวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นจนน่าเกลียด เพราะฉะนั้นเนี่ย ความสุขเล็กๆก็เริ่มจากความคิด คิดดีต่อตัวเรา พูดดีต่อตัวเรา และดำเนินชีวิตให้ดีงาม 2. พูดจาสุภาพกับทุกคน คำพูดเนี่ยสามารถพัฒนาได้ปรับได้เติมได้เสริมได้ เหมือนเราได้ยินสำนวนว่าลิ้นไม่มีกระดูก สามารถพูดไปได้หลากหลาย แต่ถ้าเป็นคนที่มีความสุขกับตัวเอง เขาก็จะพูดสิ่งที่มันเป็นประโยชน์สิ่งที่จะรงจิตใจ สิ่งที่ทำให้คนรู้สึกดีมีความสุขมีความหวังมีกำลังใจ เรียกว่าพูดจาสุภาพกับทุกคนจริงอยู่อาจจะไม่จำเป็นต้องมีหางเสียงทุกครั้งก็ได้แต่น้ำเสียงจะบ่งบอกถึงความจริงใจจริงจัง ภาษาที่สื่อออกจะบอกถึงความเคารพความให้เกียรติ นะความไม่ดูถูกมันก็มีอยู่ในภาษา การให้เกียรติการยอมรับ การนับถือภาษาคำพูดมันจะบ่งบอกท่านผู้ชมทั้งหลายเพราะฉะนั้นพูดจาสุภาพ กับคนที่มาเกี่ยวข้องกับเรา พูดการดีๆสวัสดีครับสวัสดีค่ะ สบายดีไหมถ้าทางนี้สบายดีทางโน้นก็สบายใจ ถ้าทางโน้นสบายดีทางนี้ก็มีความสุข ทักทายถามไถ่ยินดีต้อนรับ ให้คำปรึกษาหาทางออกทางเลือกที่ดี ที่มันเหมาะสม พูดจาคำสุภาพ เป็นประโยชน์น่าฟัง พูดจาคำที่เป็นสุภาษิตเป็นข้อคิดข้อเตือนใจ ให้กระตือรือร้นละความชั่ว พูดให้กระตือรือร้นสร้างสรรค์กระทำ เริ่มต้นสิ่งที่ดีงามกับตัวเองกับครอบครัว พูดจา คำที่ ก่อให้เกิด ความรักความเข้าใจไกล่เกลี่ยให้โอกาสให้เกียรติซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมทั้งหลายความสุขเกิดจากการพูด ภาษา คำพังเพยว่าพูดจาดีเป็นสีแก่ตัว คำว่าสีตัวเนี้ย หมายถึงความสุขความเป็นมงคล มิตรภาพการช่วยเหลือ การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ การยินดีต้อนรับ การ สนับสนุนส่งเสริม เพราะฉะนั้นพูดจาดีเถอะและความสุข มันก็จะเกิดขึ้นมีมากมาย 3. ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย คำว่าเรียบง่ายก็คือไม่ฟุ้งเฟ้อจนเกินไป ไม่ตามสมัยไม่ล้ำสมัย ไม่วิ่งตามแฟชั่นไม่วิ่งไปตามค่านิยม มากมายเกินไป เรียกว่าเรียบง่าย เสื้อผ้าก็ไม่จำเป็นต้องแบรนด์เนมหรูหราราคาแพง เอาพอดีมีใช้ นะ เสื้อผ้าประจำท้องถิ่นก็สามารถใช้ได้ เพราะว่าเป็นฝีมือของคนในท้องถิ่น โทษทีแม้อาจจะแบรนด์เนมไม่ดีแต่ จุดประสงค์ได้เหมือนกันคือป้องกัน แดดลมฝน ใส่เพื่อให้เกิด ป้องกันไม่ให้เกิดความระอาย ปกปิด นะฮะให้เกิดความดูดีงาม ตามยุคตามสมัย ตามเหตุการณ์บ้านเมืองเรียกว่าให้พอดี ไม่จำเป็นต้องวิ่งตาม เพราะเรื่องเสื้อผ้าอาภรณ์ก็เอาพอดีมีค่า เครื่องประดับก็ไม่จำเป็นต้องมีมากมายก่ายกอง เอากายของเราให้สะอาดเรียบร้อยมีมารยาทดีมีน้ำใจ สิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องประดับที่มีค่าท่านผู้ชมทั้งหลายเขาเรียกว่างามภายในจิตใจดีงามงามภายในมารยาทสง่าดีมีค่า มากกว่าเครื่องประดับเพชรพลอยทั้งหลาย เพราะเพชรพลอยทองที่เรามาประดับ บางทีก็นำทุกโทษมาให้คนนั้น เป็นที่หมายปรองของพวกมิจฉาชีพ นะสุ่มเสี่ยงยิ่งยุคในภาวะ เหตุการณ์แบบเนี้ยเราต้องช่วยกันรัดเข็มขัด ประหยัดกินประหยัดใช้อดออมถนอมกิน ผักสวนครัวก็ปลูกรั้วรอบขอบชิด หลายท่านบอกอุ้ยอยู่บ้านจัดสรรก็ปลูกไม้กระถาง ปลูกผักกาดสะระแหน่นะ หอมจีน กะหล่ำ นะตะไคร้ ใบโหระพา ปลูกได้ท่านผู้ชม ขอให้เรา แสวงหาความรู้นิดนึง ลองเสิร์ชดูในระบบอินเทอร์เน็ตดู ไม้กระถางพืชผักสวนครัวแบบไม้กระถางเรียบง่าย บ้านจัดสรรควรทำอย่างไรมีคำตอบท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ไม่ต้องไปพึ่งพาสารเคมีไม่ต้องไปพึ่งพาคนอื่นมาก อันไหนพอปลูกกินเองได้ ก็ควรจะทำมันประหยัดปลอดภัย จากสารพิษทั้งหลาย นะ แล้วก็ไม่ต้องฟุ้งเฟ้อเห่อเหิม เรียกว่าพออยู่พอกินพอได้พอมีความสุข ไม่ต้องไปเป็นหนี้สินล้นพ้นตัวเห็นคนอื่นมั่งมีก็อยากมีบ้าง อันนี้ก็วิ่งตามกระแสมากจนเป็นหนี้เป็นสินอีลุงตุงนาง นะเครียด กับบัตรเครดิตเครียดกับการเป็นหนี้เป็นสินนู่นนั่นนี่โอ้เยอะแยะมากมายก่ายกองเพราะฉะนั้นให้พอดี อะไรถ้าพอดีดีท่านผู้ชมขับรถใช้ความเร็วพอดีปลอดภัยถึงที่หมายด้วยความราบรื่น ใช้จ่ายพอดีก็ไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินเครียดมากเกินไป ใช่ไหม ทานอาหารแต่พอดีกับรูปร่างสัดส่วนของเรา พักผ่อนแต่พอดีพองาม คบคนดีชีวิตดี ต่อมา 4ทำดีแล้วใจเรามีความสุข ไม่จำเป็นต้องให้ใครเห็น หรือไม่จำเป็นต้องโฆษณา เรียกว่าไม่ต้องทำดีเอาหน้า ภาวนากันตาย หมายความว่าพอจะทำดีหน่อยก็ต้องมีคนชื่นคนชม คนประชาสัมพันธ์นู่นนั่นนี่ พอใกล้จะตายถึงจะไหว้พระสวดมนต์ทำบุญสุนทรทาน อันนี้เรียกว่าภาวนากันตาย นะเพราะฉะนั้นทำดี ดีที่ไหนที่ไหนก็ยังดี อะไรดีอะไรอะไรก็ดีท่านผู้ชม พูดดีก็มีคนรักชอบชมนิยม ทำดีใครๆ